ตัวปลอมที่เรายื่นกับภาครัฐเนี่ยแปลว่าเขาจะต้องตกแต่งบัญชีขึ้นมา
เพื่อให้มันเสียภาษีน้อยแรงจูงใจคือการปลอมมีประโยชน์ทำให้เสียภาษีน้อยลง
อ่า เช่นบริษัทกอไก่
อืม
ปีนี้รายรับหนึ่งล้านไอ้สิบล้านบาท
อืมอืม
ต้นทุน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไอ้เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
อ่า ครับ
บาท
อ่า
มีกำไรอยู่หมื่นเดียว
อ่าอาจจะแบบเสียสมมุติว่าเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสีย สองพัน แล้วก็จบอย่างเงี้ยอ่าจบไปก็คือมันมีตัวเลขที่ไปเพราะว่าภาษีมันเสียจากกำไร
จบไป อ่า อ่า
อ่ายอดขายเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่สิบล้านจริงก็ได้อ่าก็ไปเกี่ยวกับแวต
อ่า อ่า
ดังนั้นอาจจะแบบจริงๆก็ขายร้อยล้านแต่แต่ส่งแค่สิบก็เสียแวตน้อยลง
ฮะ อ่า อ่า
อ่ากำไรเมื่อกี้ใช่ไหมต้นทุนตั้งเยอะกำไรน้อยลงก็เสียภาษีน้อยลงแรงจูงใจมันง่ายๆ
ครับ เออ เออแค่นี้เลย
คือเสียภาษีน้อยลง
อ่าซึ่งคำถามต่อไปของผมคือพี่มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
คือตัวเลขบัญชีอ่ะมันมันก็ลงตามข้อเท็จจริงหรือตามข้อมูลที่มี
เออ
สมมติคุณบอกว่าคุณมีบัญชีสองชุดมันแปลว่าคุณก็เอาชุดหนึ่งไปลงแบบเนี้ยให้มันได้ตัวเลขนี้มา
ครับ เออ เออ
ตามที่คุณอยากให้มันให้มันเกิด
อ่า
แล้วคุณก็ส่งอ่าถ้าง่ายกว่านั้นอีกบางทีมันก็เสกตัวเลขได้คือสมมติถ้าเกิด
โอเค ไอ้นั่นจ้างมาเท่านี้นี่จ้างมาเท่านี้อ่าเมคเมคขึ้นมาเออ
ถ้าเกิดไม่ลงอ่าอ่าอ่า เมคขึ้นมาก็แล้วแต่คุณอ่ะแต่ว่าคือถามว่าสุดท้ายเวลามันส่งมาส่งแค่หน้ารายงานไงหมายว่าส่งแค่งบการเงินส่งแค่สรุป
เออ อ่า อ่า
ดังนั้นไม่มีใครมาดูรายละเอียดจนกว่าเขาจะสงสัย
อ่า
อ่านั้นการส่งอ่ะมัน